วันนี้กลับมาพบกับช่องสะใภ้อุบลแชลแนลนะคะ วันนี้จะมาแนะนำ ไม่ใช่แนะนำ เอาเป็นแนวทางดีกว่า สำหรับเพื่อนที่กำลังจะไปเกาหลีเนาะ แล้วกำลังหานายหน้านะคะกำลังหานายหน้า มีเทคนิคยังไง ที่ไม่ให้นายหน้าหลอก ค่างานจะอยู่ประมาณคนละ 300,000 แต่ถ้าแบบถูกก็คือ 250,000 วอนนะคะ เงินวอนนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปถึงเกาหลีอ่ะ เราจะต้องจ่ายเงินวอนทั้งหมด เราจะไม่คิดเงินไทยกันนะคะ ก็คือลองถามเขาดูลองแกล้งว่า พี่หนูไม่มีเงิน ให้หนูทำงานก่อนได้ไหม แล้วก็ค่อยจ่ายให้เขา ให้เขาคุยกับเถ้าแก่ที่เกาหลีว่า ให้หักเงินเดือนเดือนนี้ของฉันอะให้กับเขาเพื่อเป็นค่ารถ เป็นค่างาน ค่าหางานให้อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าสาใช้วิธีนี้นะ เพราะว่าตอนที่ไปถึงเกาหลีอะคือโดนนายหน้าเทงาน แล้วก็นายหน้าอยากจะได้เงิน โดยที่จะให้เราโอนอย่างเดียวเลย จะให้เราโอนเงินอย่างเดียวเลย นั่นคือความผิดปกติหนึ่งอย่างของนายหน้าเกาหลีนะคะ เป็นคนไทยนี่แหละ ที่อยู่ในเกาหลีต้องพูดว่าอย่างนี้นะ ก็คือ ค่างานถ้าเป็นงานสวนจะอยู่ที่ 250,000 ถ้าเป็นงานโรงงานก็จะ 300,000 ถึง 350,000 ส่วนตัวของสาเองกับของแฟนเจอที่ 350,000 350,000 สองคนเป็น 700,000 วอน 700,000 วอนยังมีค่ารถอะค่ะ ซึ่งถ้าเราลงทางใต้ของเกาหลี จะแพงกว่าทางภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นการจ่ายค่าทางด่วนอะไรของเกาหลีสักอย่างเนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คร่าวๆที่ถามเขาตอนนั้นก็คือจะเป็นแบบนั้น ก็คือ ให้เพื่อนๆลองเปรียบเทียบเงินเดือนดูนะคะว่าระยะกับที่เราจะต้องเสียค่างานค่ารถลงไปคุ้มหรือเปล่า แต่ส่วนมากถ้าไปกันสองคนเดือนเดียวก็หลุดแล้วนะคะ แต่ถ้าไปคนเดียว 2 เดือนก็หลุดค่ะนะ แต่จะมาบอกเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าจะมีนายหน้าบางประเภทที่ให้เราโอนเงินก่อนแล้วก็มารับเราไม่เอานะคะ แบบนั้น คือไม่ได้บอกว่าคนไทยในเกาหลีไม่ดี แต่เราไม่สามารถไว้ใจใครได้เลยนะคะ คือเราไม่สามารถไว้ใจใครได้ อย่าต้องใช้คำนี้เลยนะคะ ต้องระวังตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็จะมาบอกว่า ของสาให้ค่ารถก่อน แต่ขอติดค่างาน ก็คือสาจ่าย ค่ารถ 400,000 วอน ลงใต้ จาก มูอันไปหยางซาน 400,000 ต่อรองแล้วขอลดแล้วเหลือ 350,000 นะคะ ก็คือเป็นพี่ที่รู้จักกันกับเพื่อนของพี่สาวอีกทีนึงก็เลยได้มาในราคา 350,000 แล้ว เราก็ไม่กล้าต่อรองกับเขาเยอะเพราะว่าเราขอติดค่างานเขาใช่ไหมคะ เพราะเขาก็ไม่ได้คิดดอกเบี้ยอะไรกับเรานะ เราก็เกรงใจไง แต่พี่เขาก็ดีนะ บอกเถ้าแก่ให้พาเราไปเปิดบัญชี ดูแลเกี่ยวกับการที่เราจะต้องส่งเงินจากเกาหลีมาไทยให้เราอย่างเรียบร้อย แต่ว่าเหมือนของสามันนานนานอยู่นะ กว่าจะได้ ไปเปิดบัญชี เพราะว่าหนึ่งเราเองก็ต้องว่างใช่ไหม ว่างแล้วก็ส่วนมากวันหยุดที่หยุดของโรงงานอะมันจะเป็นวันอาทิตย์ พอเป็นวันอาทิตย์ปุ๊บ ธนาคารธงจังนะคะ เกาหลีเรียกธงจัง ปิด ก็ไม่ได้ไปสักทีนะ แล้ว วันนั้นงานน้อย อ่ะก็มีโอกาสได้ไปเปิด แต่ตอนแรกอะก็เลยว่า ซาจังนิมพาไปทั้งสองคนทั้งแฟนทั้งเราใช่ไหมก็ทีแรกก็เลยว่าเอ้าก็ใช้บัญชีเล่มเดียวเลยดีกว่าเพราะว่ามันมีค่าเปิดบัญชี จะอยู่ที่ 10,000 วอนหรือว่า 5,000 วอนไม่รู้จำไม่ได้นะคะเพราะว่าเราต้องเปิดแบบเป็น easy ด้วยก็คือส่งกลับไทย มันจะเป็น2ตัว3ตัวนะ เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดู ก็คือ ถ้าสมมุติเราทำแต่ไอ สมุดบัญชีธนาคารเกาหลีเราก็จะใช้ได้แค่เกาหลี เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ Easy One ใช่บัญชีธนาคาร Easy One คือโอนจากเกาหลีมาไทย จะเสียค่าบริการค่าโอนในประเทศอยู่ประมาณ 8,000 วอน แต่ของสาเลือกใช้อีกแบบหนึ่งที่ไม่ต้องเสีย 8,000 วอนนะคะ เพราะว่าเป็นบัญชีที่เราผูกมัดกันอยู่แล้วอะกับบัญชีกรุงเทพของไทย ใช่ อันนี้คือต้องย้ำนะคะว่าคนที่จะเดินทางไปทำงานที่เกาหลีจะต้องเปิดสมุดบัญชีเป็นธนาคารกรุงเทพ จะสะดวกที่สุด สาโชคดีที่พี่สาวเขาไปก่อนแล้วใช่ไหมเขาก็เลยบอกแล้วว่าเราจะต้องเปิดสมุดบัญชีของอะไรอะไรอะไรตั้งไว้คือเรามีความพร้อม ในระดับหนึ่งแล้วพอไปถึงทางเกาหลีมันก็คือสะดวกแล้วก็ง่ายที่สุดก็คือโอนง่ายแอปเขาสะดวกทุกอย่างเลยก็คือถ้าสมมุติว่าเราโอนจากเกาหลีมา มาไทยใช่ไหมถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์สมมุติว่าโอนเช้าเงินก็จะเข้าประมาณบ่ายสองบ่ายสามของวันนั้นนะคะแต่ถ้าเราโอนวันศุกร์เงินเราอ่ะจะไปเข้าบัญชีไทยอ่ะประมาณวันจันทร์ถึงวันอังคารเลยนะคะ อันนี้อีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนต้องรู้เพราะว่าสาตอนแรกงงเราไม่รู้เรายังทำความเข้าใจเรายังฟังเกาหลีไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหม ก็คือโอนเงินกลับวันศุกร์ตอนนั้นรู้แค่ว่าฉันจะต้องโอนเงินกลับมาให้ลูกแค่นั้นเอง แล้วก็เลยถามพี่ที่ทำงานเก่าว่า ทำไมส่งเงินไปแล้ว ทำไมบัญชีไทยมันไม่เข้ามันไม่มียอดเข้าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาก็เลยถามพี่ที่ทำงานดูอ๋อเขาก็เลยบอกว่าการที่ บัญชีเกาหลีอ่ะพอมันเป็นวันศุกร์เหมือนกับมันเป็นรอบตัดยอดของเขาไปแล้วอ่ะ เขาจะไม่โอนให้เราแล้วมันจะต้องไปโอนประมาณวันจันทร์วันอังคารอีกทีนึงแต่ว่าวันจันทร์หรือวันอังคารมันจะเข้าภายในช่วงเช้าเลยนะคะ มันจะเข้าในช่วงเช้าเลย แล้วก็ความปลอดภัยของระบบแอปของเกาหลี ชื่อ Global นะ Global ที่สายใช้ก็คือ ความปลอดภัยของมันค่อนข้างสูงถ้าเราจะโอนเงินครั้งหนึ่งเราจะต้องใส่รหัสบัตร ที่ทุกครั้งจะใส่ไม่เหมือนกันนะนั่นคือความปลอดภัยของเราระดับหนึ่งเพราะว่าแต่ละคนที่ได้ไปรู้สึกว่าตัวเลขมันจะไม่เหมือนกันอ่ะมันจะเป็นเหมือนบัตร ATM บ้านเราเลยแต่มันจะเหมือนบัตรปฏิทินมี1 2 3 4อ๋อไม่ใช่0 2 0 4 0 8 4 8 4 2อะไรเงี้ย แล้วเราอ่ะจะต้องกรอก รหัสนั้นอ่ะเพื่อที่จะโอนเงินส่งกลับมาที่ไทย เพราะว่าถ้าเราไม่มีรหัสนี้เราก็ไม่สามารถที่จะโอนกลับได้มันเป็นระบบความปลอดภัย ของแอป Global นะคะเป็นแอปของเกาหลีเลยซึ่ง อำนวยความสะดวกให้เราค่อนข้างสูงเพราะว่า มีแปลไทยแปลอังกฤษได้นะคะ มันก็ค่อนข้างใช้ง่ายแต่ว่าระหว่าง ตอนแรกๆเราต้องให้คนเกาหลีทำให้นะคะเพราะว่าเหมือนมันจะต้องกรอกรหัสที่เราไปให้กับธนาคารที่เราไปเปิดกับคนเกาหลีอะค่ะ6ตัวถึง7ตัว ซึ่งจะตอนแรกอะจะใช้แอปยากมากคือถ้าเป็นไปได้ก็คือให้คนเกาหลีทำให้เรานะคะจะง่ายกว่าแล้วพอมาขั้นตอนต่อไปก็คือ การโอนเงิน การโอนเงินก็คือ เขาสอนเรารอบนึงคือเราก็จะทำได้แล้วเพราะมันจะยุ่งยากเหมือนกับจะต้องยืนยันตัวในระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งในโทรศัพท์ยืนยันไม่ได้นั่นก็คือต้องให้คนเกาหลีทำให้นะคะก็คือของสาก็คือลูกชายเถ้าแก่จัดการให้หมดเลย แล้วเราก็ต้องตั้งรหัสที่ไม่ให้ใครรู้ไม่ให้เพื่อนร่วมงาน รู้นะคะ เพราะมันเคยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ มีการแอบ โอนเงินกันนะคะ เคยมี เราก็ต้องระวังตัวเองให้มากที่สุดเนาะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครที่ไปทำงานที่นั่นมันร้อยพ่อพันแม่ เราก็ไม่ได้บอกว่าคนไทยด้วยกันไม่ดี ไม่ใช่นะคะ มันก็มีทั้งคนที่ดีแล้วก็ไม่ดี อ่ะ เราก็มาเข้าเรื่องต่อใช่ไหม แล้วคีย์การ์ดใบตัวนั้นที่คล้ายๆ ATM อะค่ะ รักษาให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีรหัสตัวนั้นอะเราจะไม่สามารถที่จะโอนเงินกลับไทยได้นะ แล้วก็บัญชี มันจะมีประมาณ2เล่มไง มันบัญชีของเกาหลีใช่ไหม แล้วก็บัญชี Easy One เนี่ย ตอนแรกอ่ะมันมีปัญหาก็คือ ถ้าเราบอกคนเกาหลีอ่ะ คือเราต้องบอกเขาด้วยนะว่าฉันขอทำสมุดบัญชีที่พร้อมที่จะส่งเงินกลับมาไทย แล้วเราก็เอาไอ้เลขหมายบัญชีที่ไทยอ่ะที่เป็นของกรุงเทพอ่ะนะคะ ย้ำนะว่าต้องเป็นของกรุงเทพ เพราะถ้าของแอปอื่นอ่ะมันจะใช้ยากนะ เห็นพี่ๆที่ทำงานเขาพูดกันแบบนี้ แล้วเราอ่ะเอาให้เขาเลยว่าเราอ่ะขอผูกกับธนาคารไทยธนาคารนี้คือ สมมุติว่าถ้าเราโอนเงินมา คือเราก็โอนได้นะของบัญชีอื่น แต่เหมือนมันจะสะดวกสบายเหมือนมันฝังไว้ข้างในแอปว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีที่ผูกกับไทยของเราเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นบัญชีที่เราโอนให้คนอื่น ก็อาจจะเสีย 8,000 วอนได้เหมือนกัน ครั้งนั้นโอนให้พี่ที่ทำงานครั้งหนึ่งรู้สึกจะเสีย 8,000 วอน ไม่รู้ว่าเป็นค่าอะไรเหมือนกัน ก็ลองดูนะคะ ไม่ยากเปิดบัญชีธนาคารเกาหลีไม่ได้ยากอย่างที่คิด ถ้าเรามีคนเกาหลีไปทำให้คือสะดวกสบาย เราเขียนแค่วันเดือนปีเกิดของเราชื่อ นิกเนมนะคะ แล้วก็ที่อยู่ของที่ทำงานที่ อันนี้คนเกาหลีจะเป็นคนกรอกให้เราเพราะว่ามันต้องเป็นภาษาเกาหลีนะคะ เราไม่สามารถเขียนเองได้เนาะ ก็ของสาก็คือดี มีชัยไปกว่าครึ่งก็คือลูกชายเถ้าแก่จัดการให้หมดเลย ก็ง่ายสะดวกดีนะคะ มีคนเกาหลีทำให้ก็ดีไปอย่างหนึ่ง เพราะว่าการเขียนภาษาอะไรของเขาอะถ้าเราไม่เขียนภาษาเกาหลีอะมันก็ต้องเขียนภาษาอังกฤษ เหมือนชื่อเหมือนอะไรเราอย่างเงี้ย คือมันก็ต้องเขียนภาษาอังกฤษอยู่ด้วยใช่ไหม แต่ว่า ไอ้ที่มันเป็นที่อยู่อ่ะ มันเป็นที่อยู่โดยที่เป็นภาษาเกาหลีเลย ซึ่งไม่น่า เขียนไม่ได้ เขียนไม่ได้ นอกจากว่าเรามีนามบัตรของโรงงานใช่ไหม เราก็ยื่นให้พนักงาน แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นที่อยู่ของฉัน ก็ได้ เหมือนของสาที่รอบแรกใช่ไหม ไปเปิดมาได้แต่สมุดบัญชีเกาหลี ทีนี้สาไม่สามารถที่จะโอนเงินกลับไทยมาได้ รออีกประมาณเงินออกรอบหน้า ลูกชายเถ้าแก่ถึงพาไปใหม่นะคะ เพราะว่าค่อนข้างไกลด้วย แล้วก็เสี่ยงกับเราด้วย เสี่ยงกับตัวลูกชายเถ้าแก่ด้วย เพราะเคยมีนะว่าคนไทยถูกจับคาธนาคารมี แต่ตอนนั้นที่สาไปทำอ่ะ พาสปอร์ตสายังไม่ทันได้หมด ก็ปลอดภัยอยู่ในระดับหนึ่ง นั่นแหละก็อย่าลืม คือตอนนั้นสาไปอะสาลืมไง ต้องบอกพนักงานที่ธนาคารเลยนะคะว่า สมมุติมันได้มาแค่เล่มเดียวใช่ไหม ก็บอกเขาด้วยว่าเอา easy one ด้วย เขาจะรู้เลย งั้นมันสะดวกสบายกับเรามากที่สุดแล้ว การใช้งานอะไรก็ง่าย แล้วก็ที่อยู่ของโรงงาน เราควรมีติดกระเป๋าไว้ สำคัญที่สุด เหมือนตอนนั้นเถ้าแก่พาไปกินเลี้ยงวันเกิด รุ่นพี่ที่โรงงาน แล้วแกก็เลยบอกว่าให้ แกเอานามบัตรให้ แล้วก็บอกว่าให้ยูใส่ในกระเป๋าไว้ในแบ็ค เผื่อถ้าสมมุติว่าพลัดหลงกันหรือยังไง จะได้ยื่นให้แท็กซี่ แล้วก็บอกให้มาส่งที่นี่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือฮามาก เถ้าแก่พาไปกินเนื้อย่างเกาหลี ตอนไปอ่ะ ขับรถไปสองคัน มีรถลูกชายแกกับรถพ่อแก ไปรถเก๋งอย่างดีกับ Fortuner มันเป็น KIA อ่ะรถยี่ห้อนั้นอ่ะมันคล้ายๆ Fortuner บ้านเราเนี่ย พอขากลับ กฎหมายเกาหลีรุนแรงมากเกี่ยวกับการกินของที่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ขับรถก็คือจะโดนยึดใบขับขี่ตลอดชีวิตคือเขาไม่ให้ขี่รถเลย เถ้าแก่ก็เลยโบกแท็กซี่ให้ลูกน้องแล้วก็ให้ลูกน้องกลับบ้านแล้วเถ้าแก่ก็นั่งแท็กซี่กับลูกชายกลับบ้าน <laughs> เหมือนกัน คือตลกมาก เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าเรื่องเดินกลับเป็นเกือบ15 กิโลอ่ะพวกไอ้กินหมูกระทะเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคลิปหน้านะคะคลิปนี้มันยาวแล้วเดี๋ยวสาจะถ่ายรูปให้ดูนะ บัญชีเดี๋ยวก็ไอ้คล้ายๆบัตร ATM อ่ะยังไงถ้าชอบคลิปนี้ถ้าคลิปนี้พอเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะที่กำลังตัดสินใจที่จะไปเกาหลีที่อยู่ในเกาหลีอยู่แล้วแล้วก็กำลังจะไปเปิดบัญชีธนาคารในการที่จะส่งเงินกลับไทยนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้มีข้อมูลดีๆมาบอกกันอีกเนาะเดี๋ยวสาจะถ่ายให้ดูนะว่าบัญชีธนาคารบัญชี Easy One บัญชีเกาหลีมันเป็นอะไรยังไงนะคะยังไงก็กด Subscribe กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะในคลิปอาจจะนานๆทีมีสาระแต่ก็สำคัญนะอะไรที่พอจะนึกออกเดี๋ยวจะมาลงให้เรื่อยๆนะคะอาจจะห่างหายจากการทำคลิปไปบ้างเพราะว่าบางครั้งก็พกกว่าลูกจะนอนก็ดึกแล้วนะคะยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสะใภ้อุบลแชลแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ